คือล้วงไปหยิบพระในเตามาเลย
ไม่มีพองเลย ยิงพระในกำมังออกมาเลย
เอาในกระมังที่เผาเพิ่งเผาเสร็จ
ที่เผาเนี่ยที่เผาเสร็จนั่นแหละร้อนๆเลยนะปาฏิหาริย์เลยเพราะไม่มีพองไม่มีอะไรเลย แฝนพระอมไปเนี่ยบางทีหมาดุๆบางทีฟัดเด็กเอาเนี่ยไม่เข้าเลยงูนี่ไม่แผ่ไม่เบี้ยเลย
ตอนที่หลวงพ่อป่วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาลหลวงพ่อไม่มีปัจจัยเลยใช่ไหมแม้กระทั่งวันมรณภาพ
อะไรก็เอาไป มันบ่ทำ
ก็ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
ตรงเดียวพระอาจารย์อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยปาฏิหาริย์ได้เห็นกับตาเลย มีบ้างไหมครับ
ก็มีอยู่ตอนทำพระนะ
ครับ
หลวงพ่อเขาบอกว่าผมก็บอกเห็นว่าไฟมันแดงเนื้อเผาดินมันจะแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
เผาด้วยแกบด้วยอะไรมันจะแดงก็ บอกพ่อผมก็จะรีบไงเห็นมันมืดแล้วก็จะรีบว่า
ครับ อืม
ก็บอกว่าจะเทแล้วจะเทไอ้ดินแดงๆนะเทกระจะเพื่อจะร่อนให้ผงมันสะอาดไป
อืม อ่า
พ่อบอกว่าไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไหม้
ครับ
ผมบอกไม่ไหม้แล้วไม่ไหม้เย็นแล้วว่ากันอ้าวเย็นแล้วเหรอเขาบอกงั้น พ่อก็ล้วงเข้ามาในพระที่แดงๆเลยแล้วให้ผมกำไว้โอ้โหมันร้อนจะบอกใครเชียวโอ้โหแล้วบอกว่านั่นแหละปาฏิหาริย์จริงๆเลยเพราะไม่มีร้อนไม่มีพองไม่มีอะไร
คือล้วงไปหยิบพระในเตามาเลย
ไม่มีพองเลย ยิงพระ ในกำมังออกมาเลย
เอาในกระมังที่เผาเพิ่งเผาเสร็จ
ที่เผาเนี่ยที่เผาเสร็จนั่นแหละร้อนๆเลยนะปาฏิหาริย์เลยเพราะไม่มีพองไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนที่เราหยิบพระต่อมา
โอ้โหยิงพระตอบเข้าไปแล้วพ่อไอ้กามมันร้อนต้องร้องเลยอ่ะร้องบอกพ่อปล่อยพ่อปล่อยเลย
ร้องขอชีวิตเลย
ร้อยก่อชีวิตเลยบอกไม่ไหว
แล้วเราไม่ตอนนั้นเราไม่ถามหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ร้อนเหรอ
ถามพ่อมันเขาก็เงียบๆยิ้มยิ้ม
เหรอครับ นี่คืออันนี้คือที่ปาฏิหาริย์ที่เราเห็นแล้วอย่างอื่นนะที่เราเห็นอยู่เงี้ยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยผมบอกเลยนะอำเภอสามโคกนะ
ใช่ปาฏิหาริย์มัน อืม
สองฝั่งแม่น้ำรวมถึงอำเภอเมืองทั่วๆไปเนี่ย
ใช่
ก็มาหาหลวงพ่อกันเยอะนะครับ
ใช่
แล้วเราเคยเห็นไหมคนนู้นคนนี้มาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนี่ย
มีบ่อยบางทีบางครั้งแฝนพระอมไปเนี่ยบางทีหมาดุๆบางทีฟัดเด็กเอาเนี่ยไม่เข้าเลย
อืม
งูนี่ไม่แผ่ไม่เบี้ยเลยเนี่ยแฝนพระอมมางูไม่แผ่ไม่เบี้ยเลยเขาก็บอกเนี่ยมันเลื้อยมาอะไรมาเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังเกิดปาฏิหาริย์เรื่อยๆนะ
ครับ ครับ
ปาฏิหาริย์เรื่อยเยอะมากหลวงพ่อหอมนะเยอะมาก
นี่คืออันนี้เราแค่เล็กน้อยที่
ใช่เล็กน้อยนิดหน่อย
เห็นแล้ว คนต้องมีคนถามแล้วหลวงพ่อเป็นคนที่ไม่จับตังค์
ใช่ใช่
มี ใครมาขอโชคลาภมีอะไรแล้วคนก็คิดว่าเดี๋ยวบูชาหลวงพ่อก็ไม่รวยสิครับ
<chuckles>
อันนี้เราพูดแทนเลยนะว่าแบบว่า
เออ ใช่เออ
เฮ้ยหลวงพ่อไม่ชอบเงินน่ะแล้วเราบูชาหลวงพ่อไปเนี่ยจะร่ำรวยจะดีอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อืม ดีดีขยันทำมาหากินอะไรต่ออะไรหนึ่งพ่อก็สอนนะ
ครับ
สอนแต่ว่าโชคลาภก็ไปสมัครงานก็ดีอะไรได้งานได้เงินดีดีมากเลย
อืม
เมตตาดีมากเลย
เป็นเรื่องเมตตาด้วยเรื่องเงินเรื่องทองอะเหรอครับ
เรื่องเงินเรื่องทองก็ดีดี
ดี ผมต้องถามเลยว่าอย่างที่เมื่อกี้นะครับที่ว่าอย่างที่ถามทำไมถึงถามเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่หลวงพ่อป่วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาลหลวงพ่อไม่มีปัจจัยเลยใช่ไหม
อืม อา ไม่มีเลยไม่มีหลวงพ่อท่านไม่รับปัจจัยอยู่แล้วถ้าใครให้ใส่ไว้ในตู้ท่านก็บอกให้เอาไปสร้างหมดทำวงกบหน้าต่างทำเทปูนอะไรก็เอาไป
แม้กระทั่งวันมรณภาพ
มันบ่ห้าม <chuckles>
ก็ไม่มีเงินจัดงานศพนะครับ
ไม่มีเงิน เออใช่
จะต้องเล่าให้ฟังว่าตอนที่หลวงพ่อท่านมรณภาพไม่มีเงินจัดงานศพพระอาจารย์ไปหยิบยืมแล้วกันเรียกว่าหยิบยืม
อืม ไม่
ลูกศิษย์มา
ได้มา350,000นะมาจัดนะ
ไป ขอยืมนะครับไปขอยืมลูกศิษย์มา
อืม
350,000 นะครับเมื่อปีประมาณ50
50 ใช่ๆ
ปี 50หลวงพ่อมรณภาพตอนนั้นไปยืมมา 350,000 แล้ววันเดียววันแรกก็
ได้ครบหมดเลย
ได้ครบมาคืน
<chuckles>
เขาเลยนะ 350,000 งานวันแรกปี50เนี่ย 350,000 คืนหมดเลย
อืม
มีญาติโยมเนี่ยมาบริจาคให้
เขารู้ว่าหลวงพ่อไม่มีตังค์เขาก็ให้หมดเลยอืม
อันนี้ผมต้องถามก่อนเลยครับคนเป็นเราเนี่ยผมกล้าพูดคนหนึ่งเอาง่ายๆนะ
อืม อา
ไม่มีใครหรอกปี50นะครับไม่ใช่ปี68นะ
ใช่
เงินแสนสมัยนั้นถือว่าเยอะนะ
โอ้โฮเยอะเยอะเยอะมาก
ปี50นั้นก็ถือว่าเยอะนะครับเงินแสนนึงอ่ะทำไมเขาถึงมาบริจาคคนคนนั้นมาทำไมถึงต้องมาบริจาคให้หลวงพ่อเยอะแยะขนาดนี้
อา
เขาประสบความสำเร็จอะไรนับถืออะไรหลวงพ่อขนาดนั้น
คือด้วยคุณงามความดีหลวงพ่อท่านทำมาตั้งแต่ต้นน่ะนะท่านก็ไม่จับปัจจัยอยู่แล้วแล้วก็ไม่รับเงินเก็บไว้ ไม่พอกเงินไว้อะไรไว้ไม่เอาทั้งนั้นท่านก็เลยชาวบ้านเขารู้แล้วก็พอรู้ปุ๊บพอมรณภาพมาอะไรมาก็จะเอาเงินทองมาช่วยทุกอย่างทุกอย่างจะให้เงินมา วันแรกก็200,000แล้วก็มา50,000มั่ง100,000มั่งอะไรมันก็มาเรื่อยๆ ก็มาให้ตลอดให้ตลอดก็เหมือนเวลาไม่สบายตอนท่านอาพาธหนัก ไปนนทเวชก็เสียเงินแพงท่านโยมก็รู้ว่าหลวงพ่อไม่มีโยมก็มาออกให้ ด้วยงามความดีของเขา
เพราะสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้มีการโฆษณาไม่มีอะไรนะหลวงพ่อไม่ให้เนี่ยหลวงพ่อเป็นพระที่เป็นพระโบราณเลยนะครับอะไรที่เสียเงินเสียทองท่านจะไ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยใช่ อา จะไม่ค่อยจะยุ่งเท่าไรอา
ม่ยุ่งเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่าด้วยคุณงามความดีแล้วกันนะที่ท่านประพฤติปฏิบัติ
ใช่ๆมัน ใช่ๆ
ก็เลยเขาเรียกอะไรเลยทำ
ๆเลยมีอานิสงส์ได้มาครบทุกอย่างเลยอืม
มีอานิสงส์ส่งมา ซึ่งผมต้องกล้าพูดเลยว่า
อืม
ตอนนั้นพระอาจารย์เพิ่งจะ
เออ
ต้องเรียกว่ารักษาการตอนหลวงพ่อมรณภาพไม่เครียดเลยครับตอนนั้น
ใช่ๆๆ <chuckles> ก็เครียดเหมือนกันนะ <chuckles>
300,000 พระบาทเนี่ยเรา
เออ แต่เหมือนอย่างมีปาฏิหาริย์นะเครียดแค่วันเดียวเองนะเออของทุกอย่างเงินก็จะมาให้หลวงพ่อทำอะไรต่ออะไรจัดงานทรงงานศพได้ครบทุกอย่างเลย มาไม่ขาดตกบกพร่องการเลี้ยงดูปูเสื่ออะไรญาติโยมมาอะไรก็ครบทุกอย่างแม้แต่พระเจ้าอะไรก็นิมนต์มาอะไรมาก็เลี้ยงดูครบทุกอย่างครบถ้วนทุกอย่าง
ซึ่งแปลกมากนะหลวงพ่อเนี่ย
อืม
สร้างเหรียญไว้เมื่อปี 2515 นะครับเรียกว่าเหรียญนพเก้า
15 9
เป็นเหรียญนพเก้าเพราะผมเห็นเหรียญนพเก้าเนี่ยผมอยู่ที่นี่จริงผมเคยได้ยินแต่ผมเพิ่งจะเห็นพอเห็นปุ๊บผมเลยรู้เลยว่าหลวงพ่อแม้เนี่ยทำตะกรุดเนี่ย
อา
มันเป็นยันตัวเดียวกับเหรียญนพเก้าเลย
อืม
นะครับเป็นยันตัวเดียวกันปั๊บ เป็นเหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับสร้างอุโบสถปี 2515 แต่ว่าหลวงพ่อมาสร้างอุโบสถ
15 เมื่อรื้ออุโบสถหลังเก่าออกที่พังไปแล้วก็พ.ศ. 2525
มาอีก10 ปีต่อมานะครับ
10 เป็นต้นมา
ถึงหลวงพ่อถึงจะสร้างอุโบสถซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า10 ปีหลวงพ่อสร้างเหรียญไว้เลยนะ10 ปีถึงจะมาสร้างอุโบสถปี 2525 แต่ทำแค่2
ใช่25
ปีเลยครับ
2 ปีเสร็จแล้ว
2 ปีเสร็จแล้วคืออุโบสถหลังนี้ใช่ไหม
ใช่หลังใหญ่นี่แหละ
หลังใหญ่นะครับ2 ปีเสร็จสมัยนู้นนะมันหาเงินสร้างยาก
<chuckles> หาเงินยากนะ
แต่หลวงพ่อใช้ระยะเวลา2 ปีสร้างอุโบสถเสร็จเลย
2 ปี ใช่ปูนนั้น25 บาทเองลูกหนึ่ง
แต่25 บาททองน่าจะบาทละแค่400หรือเปล่าอาจจะไม่ถึง
<chuckles> แต่ประมาณนั้นแหละ
ก็คิดดูก็ถือว่าพอสมควรนะครับแล้วสร้างโบสถ์ได้ใหญ่โตมโหฬารเลย
ใจโตมหาลานใช่
แล้วคิดดูสร้างเหรียญเอาไว้ปี 15 มาสร้างโบสถ์ปี
เนี่ย
25 สร้างเสร็จปีประมาณปี
25
27 28 แต่มาฝังลูกนิมิต
ใช่ 46
ปี 46 นะครับ
อา
ซึ่งน่าจะเป็นสตอรี่เรื่องราวที่ยาวนานมากสำหรับการสร้างอุโบสถและการสร้างเหรียญอันเนี้ยของหลวงพ่อหอมแล้วผมถามว่าแล้วหลวงพ่อเขาเนี่ยไม่จับเงินไม่เลี่ยรายด้วยไหม
เออ อา ไม่ได้ลายไม่
ไม่เลี่ยรายไม่อะไรแต่สามารถที่จะซื้อที่ดินเขาเรียกอะไรซื้อที่ดิน
ซื้อที่ต่อวัดได้
ซื้อที่สร้างวัดสร้างนู่นนี่นั่นได้แล้วไม่ถามอะไรอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะในการทำช่วยหลวงพ่อแม้นอยู่ที่วัดเนี่ยนะ
อา
นี่ อย่างหลวงพ่อหอมเนี่ยไม่เลี่ยรายไม่อะไรเนี่ยแล้วหลวงพ่อเขาไปหาปัจจัยมาจากไหนเนี่ย
คือพ่อจะเป็นคนแบบริเริ่ม พอจะริเริ่มบอกว่าอยากต้องสร้างกุฏิก็ดีสร้างโบสถ์ก็ดีเลยโยมเขารู้แล้วก็มาคนมาบริจาคแต่หลวงพ่อท่านก็เกรงใจบอกกลัวญาติโยมจะไม่ค่อยจะมีตังค์ใช้กันก็จะมาทำบุญก็กลัวญาติโยมจะลำบากแต่ญาติโยมเขาก็ช่วยจนเสร็จนะช่วยจนเสร็จทุกอย่างเลย
ครับ ไม่แล้วผมต้องถามว่าอย่างอาจารย์อยู่กับหลวงพ่อมานานเงี้ย
ใช่
หลวงพ่อเคยบ่นไหมเฮ้ยฉันจะสร้างไอ้นู่นนี่นั่นท่านมีความเครียดความทุกข์ท่านเคยพูดอย่างงี้ไหมแบบว่าเอ้ยจะหาเงินที่ไหนจะไปอะไรอย่างเงี้ยท่านเคยพูดไหม
ท่านไม่พูดนะท่านจะบอกว่าเราจะสร้างอะไรก็ดีอะไรก็ดีก็เกรงใจโยมเขาว่างั้นเกรงใจโยมก็ไม่ท่านเครียดเท่าไหร่ เขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่ทำเท่านั้นก็ถ้าโยมเอามาให้เท่าไหร่ทำเท่านั้นท่านจะไม่ไปมุ่งหวังที่ว่าให้มันใหญ่โตเป็นหนี้เป็นสินอะไรไม่เอาท่านจะมุ่งอย่าง
อย่างสร้างโบสถ์อะคิดดูทำ2 ปีเนี่ย
2 ปีเสร็จเลย
อย่างเงี้ยท่านทำ2 ปีเนี่ยท่านไม่ได้พูดหรอเอ๊ะทำไมถึงเสร็จไวอย่างเงี้ยท่านไม่มีแบบปาฏิหาริย์หรือมีคาถาอาคมอะไรไปเสกเงินนะตามตัวเองมันถึงมาขนาดนั้นนะหลวง
ท่านก็คงจะมีของท่านแหละนะคงจะใช่
ท่านได้พูดไหมเรื่องพวกนี้
ก็เคยท่องเวลาไปไหนมาไหนท่านก็จะม
มีบทอะไรท่อง
ีบทของเขาก็เขาก็มีอะไรราชานังปิยังมะมะอิตินังปิยังมะมะอะไรเนี่ยเขาจะท่องไปแล้วก็ลูบหน้าลูบตาเนี่ย
ช้านิดนึงวะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่ทัน
ราชานังปิยังมะมะ
ราชานังปิยังมะมะและอะไรต่อนะครับ
ปิยังมะมะ อิตินังปิยังมะมะ
อิตินังปิยังมะมะ
อย่าง นั่นแหละเขาก็ถ้าเขาก็ลูบหน้าลูบตาแล้วก็ไปแล้ว
แค่นี้นะครับ รูปหน้ารูปตา
แล้วก็นี้ก็ญาติโยมก็เห็นอะไรก็มาสร้างอะไรต่ออะไรเดี๋ยวเขาก็มาช่วย
เพราะว่าอันนี้เรื่องแปลกนะ
<chuckles> เออ
มันเหมือนมันย้อนแย้งกันนะครับที่เราต้องถามว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่
หลวงพ่อไม่จับตังค์แล้วหลวงพ่อก็มีตังค์แจกลูกศิษย์ลูกหานู่นนี่นั่นสร้างวัดใหญ่โตไหนจะซื้อที่ดินอีกอะไรอีก
<chuckles> เออเออ เออ เออ ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าใหญ่นะครับเพราะ
ใช่
สร้างอุโบสถสร้างกุฏิหลังนี้เป็นหอสวดมนต์ด้วย
ใช่ ใช่ ศาลาการประเรียนนู่นด้วยอะไรด้วย
ศาลาสองชั้นนะ
สองชั้น
แล้วนี่ข้างล่างก็ที่ทำยกสูงเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีเขื่อนเนี่ยน้ำมันจะท่วมเพราะว่าประตูน้ำมันจะอยู่ตรงนี้
อืม ใช่ท่วม ใช่ใช่
ประตูน้ำมันจะอยู่นี้น้ำมันจะท่วมบริเวณนี้เมื่อก่อนจะท่วม
ใช่ท่านจะโถมให้สูงหมด
เพราะบ้านเพื่อนผมมันอยู่แถวนี้
ท่าน
น้ำมันจะท่วมหมด
จะโถมมาจนสูงหมดเลยเนี่ย
นี่ท่านแล้วก็ตอนหลังมามีเขื่อน
มีเขื่อนกั้นน้ำ
กั้นน้ำแล้วน้ำก็เลยไม่ท่วม
ใช่
คือก็เลยทำให้
อืม
วัดแถวๆนี้ที่สามโคกคือจะยกใต้ถุนสูงแล้วก็จะเป็นทรงเหมือนดาวล้อมเดือนจะมีหอสวดมนต์อยู่ตรงกลาง
อา ใช่ ใช่ใช่แล้วมีกุฏิ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่สวดมนต์ของพระภิกษุสงฆ์ถ้าหากเราไปวัดทางปทุมธานีอยุธยาเนี่ยโบราณจะเป็นแนวนี้หมดแล้วกุฏิพระจะล้อม
กุฏิพระซ้ายฝา ใช่ ล้อม
นะเขาเรียกดาวล้อมเดือนกันสไตล์แบบนี้หมด
ใช่ ใช่
ก็ คือผมก็เลยบอกที่ว่าเอ๊ะหลวงพ่อแก เหมือนย้อนแย้งอะตังค์ไม่จับแต่ว่าอยู่ดีๆเงินมาจากไหนอะไปสร้างมา
อือ ใช่ ด้วยความเมตตาน่ะนะเมตตาพ่อท่านมีเมตตานะเวลาใครไปใครมาก็อยากจะช่วยหลวงพ่อหลวงพ่ออยากสร้างอะไรนะก็ช่วยช่วยจนสำเร็จทุกอย่างอะนะ
ก็คนเราผมก็เมตตากันทุกคนนะครับแต่ทำไมหลวงพ่อแกอยากจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเราต้องมองว่าแกต้องมี
อืม <chuckles> เออ
เคล็ดลับอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถึงทำให้สำเร็จอย่างผมบอกว่าบางคนไปบอกเอ้ย
เออ
ต้องสวดมนต์บทนั้นบทนี้นี่คือบทที่หลวงพ่อท่านใช้ประจำเลยใช่ไหมที่เมื่อกี้ที่พระอาจารย์ได้เล่าได้ท่องให้ฟังเนี่ยแล้วมีบทอื่นอีกไหมที่หลวงพ่อท่านใช้ภาวนา
เออใช่ ใช่ๆ ใช่ ใช่ ท่านก็มีของท่านอะนะท่านมีของท่านน่ะแต่ส่วนหนึ่งก็คือคุณงามความดีของท่านอะนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งแต่ส่วนคาถาอาคมท่านชอบอยู่แล้วท่านก็มีแทบทุกบทอะไรต่ออะไรเขาก็ท่องอะนะ
ครับ แต่นี่คือบทนี้คือท่านจะภาวนาประจำ
เออ ถ้าใช้อยู่ใช่ประจำอยู่
ทำให้เรียกเงินเรียกทองเรียกอะไรทุกอย่างนะครับ
ใช่ๆ ใช่
ที่ทำให้เขาเรียกให้สำเร็จ
เออ ใช่ๆ
ทุกอย่างมาก็คือบทอันนี้แล้วหลวงพ่อท่านพูดไหมบทเมื่อกี้คือบทคาถาอะไร
เป็นคาถาเมตตาน่ะไปไหนมาไหนคนเมตตานะ
ไม่ได้บอกนะว่าเป็นคาถาอะไรพระอินทร์พระพรหมอะไรไม่ได้บอกเป็นคาถาเมตตา
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
คือหลวงพ่อนี่เน้นคาถาเมตตานะครับ
เมตตาอย่างเดียวนะ
แต่ว่าท่านดุนะ
ท่านดุ <chuckles> ใช่ๆ
คือเป็นอะไรที่เหมือนย้อนแย้งกันนะครับ
อืม ใช่
แต่ท่านดุแต่คนก็ยังเข้าหา
ๆยังเข้าหาใช่
นี่แสดงว่าท่านเล่นอาคมขึ้น
อืมอืม
นะครับเพราะว่าท่านดุตี
ลูก
หมดนะครับ
ลูกทรงลูกศิษย์โดนหมดอะฮะ
เขาบอกว่าบวชนาคกับท่านเนี่ย ท่องขานนาคผิดเนี่ยท่านก็
เอ็ดทันทีเลยไม่ได้เลยต้อง
หยุดเลยนะ หยุดเลยไม่บวช
มาบวชนี่ต้องท่องให้ได้ทุกคน
ต้องท่องขานนาคให้ได้นะครับถ้าท่องไม่ได้ท่านไม่บวชให้นะต
ต้องให้ ได้ทุกคน เออ้
องท่องให้ได้ก่อน
ต้องให้ได้
แล้วเขาบอกว่าท่านเป็นพระที่ มีสมาธิมากประมาณว่าท่านนั่งทำอะไรอยู่แต่อีกคนหนึ่งท่องมนต์อยู่เนี่ย
อ่า
แต่ถ้าท่านผิดท่านรู้เลย
รู้
จริงไหมครับอันนี้
จริงจริงจริงแล้วว่าขึ้นไปบทไหนท่องอยู่ท่านจำได้แล้วขึ้นที่เก่าเลย ท่านจะหยุดมาบอกพระอะไรบอกเนี่ยอย่าท่องไวนะต้องท่องเป็นอย่างนี้ปานกลางอย่างนี้อะไรมีสมาธิดีมากมาขึ้นตรงนั้นต่อเลย
ขึ้นมนต์ตรงนั้น แสดงว่าท่านแตกฉานในเลย จะ
ท่านพระปฏิโมกข์ท่านก็ได้นะ
เหรอครับ
ครับท่านเมื่อก่อนนี้ท่านเป็นคนแสดงพระปฏิโมกข์เองเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะได้ มหาสมงสมัยนี้ท่านสวดได้หมด
โอ้โหนี่แสดงว่าท่านโอ้เก่งเลยเนี่ยเพราะว่าบางครั้งการอย่างคนบอกว่าไอ้การสวดมนต์น่ะไม่เห็นใช่เรื่องยากเลย
เก่ง เออ
คุณหยุดไม่ต้องไปบทอะไรอิติปิโสเนี่ยคุณหยุดไปตรงไหนแล้วคุณมาต่อตรงนั้นลืมนะ
ลืมใช่
ต้องมาเริ่มใหม่กันเลยนะเริ่ม
เริ่มใหม่กันนะ
ใหม่แสดงว่าหลวงพ่อท่านแตกฉานแล้วแสดงว่าท่านท่องจนแม่นยำเลยนะ
ใช้แม่นยำนะใช่
แล้วก็สามารถจะ หยุดตรงไหนแล้วเริ่มตรงนั้นได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ได้ใช่ ท่านท่องไว้ตลอดนะ
ช่วงบั้นปลายที่ท่านเขาเรียกอาพาธแล้วกัน
ใช่ใช่
ท่านกิจวัตรท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านภาวนาหรืออะไรที่เราเห็นกับอยู่กับ
ถ้าท่านอยู่กับท่านมาก็สงน้ำเสร็จผมสรงน้ำเสร็จท่านก็จะทำวัดเย็นไม่ขาดเลยไม่ขาดท่านก็ มีที่นอนปูไม่มีเตียงไม่มีอะไรท่านมีที่นอนปูให้ท่าน ท่านก็จะนั่งพนมมือที่หมอนแล้วก็ทำวัดเย็นตลอด ถ้าวันไหนถ้าไปธุระไปปะปังไปไกลๆในรถท่านก็สวดในรถทำวัดเย็นไม่เคยขาด ทำวัดเช้าวัดเย็นนี่ท่านไม่เคยขาดเลยตลอด
คือ โดยถือเป็นนะเหมือนหลวงพ่อแม้นะที่ผมอยู่กับท่านนะก็คือ ถือว่ากิจของการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านี่สำคัญสุดแล้วคือการสวดมนต์ทำวัดเนี่ยจะไม่มีอื่นไหนไม่ว่าจะทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยจะต้อง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
ถึงเวลาต้องมาทำต้องมาเขาบอกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสำคัญสุด
ใช่ใช่
คือถือแบบอย่างพระโบราณนะเดี๋ยวนี้พระสมัยใหม่เนี่ย จะเขาเรียกละเลยกันเรื่องละเลยเรื่องนี้กัน
ละเลยใช่ ใช่ใช่
ซึ่งหลวงพ่อท่านก็จะปฏิบัติอย่างนี้
ปฏิบัติไม่ขาดไม่ขาดเลย
ซึ่งผมอ่ะหลวงพ่อหอมเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อละมูล
อ่า
วัดสุราษฎร์รังสรรค์ด้วย
ปัจจุบันนะ
ซึ่งหลวงพ่อละมูลเนี่ยก็ถือข้อวัดปฏิบัติของ หลวงพ่อ
ใช่
หอมเราไปนะครับในเรื่องของสรรพวิชาเรื่องตะกรุดเรื่อง
ใช่ การปฏิบัติตาม
ข้อวัดการปฏิบัตินะครับเพราะหลวงพ่อ
ปฏิบัตินะ
อาจารย์ละมูลเนี่ยแกพอบ่ายมาแกก็ไม่ฉันน
เออ
มอะไรพวกนี้นมเนยพวกนี้ไม่เอา
แกก็ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
น้ำเปล่าอย่างเดียวน้ำเปล่าต้องประเคนด้วยอะไรด้วยแก
อ่า ใช่
แบบนี้แล้วแกก็จะเดินจงกรมนั่งสมาธิ
เดินจงกรมสมาธิเหมือนกัน
ก็คือแบบอย่างหลวงพ่อหอมไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ที่พระอาจารย์อยู่เนี่ยนอกจากนี้เห็นอะไรอีกไหมได้หลวงพ่อหอมขณะที่ท่านปฏิบัติมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นไหม
ก็ไม่ตามปาฏิหาริย์ท่านนั่นแหละ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะจำได้มันมีหลายๆอย่างอะนะแต่นี่จำไม่ค่อยได้อะนะ
บางทีเราเห็นความเขาเรียกเห็นความปกติ
อ่า อยู่ชินใช่เคยชิน
จนมันเหมือนว่าไม่ได้ปาฏิหาริย์แล้วมันคือเรื่องปกติเหมือนผมอยู่กับหลวงพ่อแม้เนี่ยมันคือเรื่องปกติไปแล้วที่ท่านทำไปจนเรามองว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์
อืม อ่า ใช่ ปกติกันไปใช่เพราะเราอยู่กันทั้งวันเราอยู่กันทั้งวัน
จนไม่ใช่ปาฏิหาริย์แล้วเรื่องวาจาสิทธิ์มีไหมหลวงพ่อ
ใช่ หลวงพ่อนี่แน่นอนเลย นั่งตามเสานี่คอยดูว่าพระจะต้องการอะไรต่ออะไรต้องดูแลหมด เป็นระเบียบลูกศิษย์ทำวัดเย็นก็ต้องให้สวดด้วย
เด็กๆวัดต้องสวดมนต์ด้วย
ต้องสวดมนต์ด้วย เป็นเหรียญมั่งมาแล้วก็พระอมมั่งท่านมักจะให้ไปนะแต่ก็จะให้คำสอนด้วยว่าให้ขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยก็คุณงามความดีอะไรต่ออะไรเงี้ย
ก็คือให้วัตถุมงคลคู่กับธรรมะ
แต่ท่านก็เคยพูดอยู่นะก็ว่าถ้าเบื่อใครทำไม่ดี บิดามารดาไม่เคารพนับถืออะไรเนี่ยมันก็เหมือนแฝนดินนี่ว่าก็เนี่ยเคยพูดนี่แค่เคยบอกก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ว่างั้น
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ